เมาส์สนั่นตัวพ่อจะแคร์เพื่อล่าสุดโดนจับตาอาจวิวาห์สาวใหม่หลังหย่าเร็วๆนี้ เมื่อวันที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมาสื่อประจำประเทศจีนได้รายงานว่าหวังเสี่ยวหมิง นักแสดงหนุ่มซุปตาวัย 45 ปีได้พาเฟ้นสาวสุดฮอตอย่างเย่เคอ ไปพบกับคุณแม่ของเขาเนื่องในโอกาสพิเศษและเป็นการเจอกันของเธอและคุณแม่ของหวงเสี่ยวหมิงด้วย ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 8 มีนาคมหวงเสี่ยวหมิงได้โพสต์ภาพคู่กับคุณแม่พร้อมทั้งเขียนข้อความว่า ขออวยพรให้ผู้หญิงทุกคนในโลกนี้มีความสุขในวันหยุดในมือแม่ของเขาคุณแม่ของหวงเสี่ยวหมิง ถืองานปูและมีแฟนคลับสังเกตเห็นว่าภาชนะจานรูปแบบนี้เคยเห็นเย่เคอ เคยเผยผ่านโลกโซเชียลมาก่อนตามรายงานยังอ้างว่าสาวฮอตได้รับการอนุมัติจากครอบครัวของแฟนหนุ่มแล้ว และความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยังดีอยู่ก่อนหน้านี้ในเดือนพฤษภาคม 2022 หลังจากหย่ากับแองเจล่าเบบี้ได้ 4 เดือนหวงเซี่ยวมิ่ง ก็ถูกจับได้ว่ากำลังออกเดทกับเย่เก้โดยบล็อกเกอร์ชาวจีนมีข่าวลือว่าอยู่ด้วยกันและเตรียมแต่งงาน อย่างไรก็ตามหวงเซี่ยวมิ่งยังไม่ได้อธิบายข่าวลือการออกเดท สิ่งนี้ทำให้สาธารณชนสงสัยมากขึ้นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพวกเขา